วันนี้คุณต้องปรับตัวแบบปุ๊บกลุ่มอาชีพอะที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการและหาไม่ทันเลย คนที่ถนัดเรื่องดิจิทัลโดยเฉพาะมาถึงปุ๊บลุยได้เลย องค์กรที่ไม่มีมนุษย์ดิจิทัลวันนี้บอกได้เลยว่าไปลำบาก แล้วคุณจะไปหา กลุ่มนี้ที่ไหน ก็ลำบาก <laughs> ลำบากแน่นอน คือเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ช่วงแบบตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงวันนี้ ก็ตอนเราเจอโควิด ตอนเราเจอล็อกดาวน์หรือเราต้องทำงานจากบ้านห้างปิดบ้าง ร้านอาหารนะฮะร้านค้า คือหลายๆธุรกิจนะต้องอยู่ในภาวะที่ต้องปรับตัว มันเป็นสิ่งที่เราถูกบังคับนะฮะ ทีนี้การปรับตัวแน่นอนก็คือเราก็จะเห็นว่าทุกคนก็พยายามกระโดดมาในโลกออนไลน์เพื่อทั้งขายของทั้งส่งอาหารคือทุกอย่างมาอยู่มากระจุกอยู่บนโลกออนไลน์หมดนะครับบนโลกดิจิทัล เพราะนั้นองค์กรที่ไม่มีมนุษย์ดิจิทัลวันนี้บอกได้เลยว่าไปลำบาก คือมันแบ่งได้เป็นสองส่วนนะมันจะมีทั้ง สิ่งที่เรียกว่า hard skill ใช่ไหมฮะก็ hard skill ก็จะเป็นเรื่องของ digital นะฮะ tech developer design data e-commerce คือคุณมี 5 คำนี้ใน resume ของคุณนะ คุณหางานได้แน่ๆ แต่ในเวลาเดียวกันสิ่งที่องค์กรกำลังหาอยู่ก็คืออยากจะมีความคล่องตัวมากขึ้น เพราะวันนี้มันต้องปรับตัวเองค่อนข้างเร็ว ทุกองค์กรวันนี้พูดอยู่ 2 คำหลักๆ ก็คือ 1 Digital Transformation กับ Upskill Reskill Digital Transformation ก็คือสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ skills ที่องค์กรต้องการในการที่จะปรับธุรกิจของตัวเอง นะ Upskill Reskill ก็คือเปลี่ยนวิธีการทำงานให้เราเคลื่อนไหวให้เรามีความคล่องตัว และเราเปลี่ยน คนด้วย ก็มี Upskill Reskill เรื่อง Agile คือมันคือวิธีการทำงานที่เหมาะกับยุคนี้ วันนี้คุณต้องปรับตัวแบบปุ๊บเร็วมาก ต้องบอกว่าทุกธุรกิจนะจริงแล้วมันเดินด้วยคนนะคือเราไม่ได้ตั้งการแค่ upskill reskill หรอกมันต้องมีจุดประสงค์นะจุดประสงค์ก็คือการปรับตัวของธุรกิจ ที่วันนี้ธุรกิจของ หลาย ๆ อุตสาหกรรมก็ต้องมาพึ่งโลกดิจิตอล ลูกค้าของเราเองก็อยู่ในโลกดิจิตอลลูกค้าอยู่ตรงไหนเราต้องอยู่ตรงนั้น อันนี้คือหลักการที่พี่ยึดมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นเราแต่ไม่เข้าใจโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้คุณอยู่ไม่ได้ คุณอยู่ไม่รอด ต้องบอกว่าเทรนด์นี้ไม่ได้เป็นเทรนด์ที่ใหม่ที่เราคุยกันก็เราก็เห็นมาหลายๆปีแล้ว แต่ช่วงนี้มัน demand ความต้องการมันกระจุกอยู่ช่วงนี้คือถ้าวันนี้เราไปดูstat ของคนตกงานซึ่งเป็นเรื่องที่ก็น่าเศร้านะครับ แต่เราก็จะเห็นว่า ประเทศไทยเราประเมินไว้ประมาณ 7-8 ล้านคนที่ตอนนี้น่าจะว่างงานอยู่แต่ในมุมมองเดียวกันน่ะแต่เห็นว่ามันจะมีกลุ่มอาชีพที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการและหาไม่ทันเลย ก็คือกลุ่มมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ดิจิทัลทั้งหลายเลย ดิจิทัล อีคอมเมิร์ซ tech design นะฮะ คือทุกองค์กรหาและหาไม่ทัน มันมีอยู่2วิธีนะครับก็คือวิธีหนึ่งซึ่งผมคิดว่าทุกองค์กรต้องทำอยู่แล้วเพราะคงไม่สามารถแบบดึงแต่คนใหม่อย่างเดียวมานะครับเพราะเราเองก็ยังมีคนที่อยู่ในองค์กรเราเพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือโจทย์ของการ upskill reskill เพื่อให้คนปัจจุบันมีทักษะเรื่องดิจิทัลมากขึ้น นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันก็หนีไม่พ้นว่าเราก็ต้องดึงมนุษย์ที่เกิดมากับ ดิจิทัลจริงๆดึงเขาเข้ามาช่วยเพราะเราต้องการคนที่ถือว่าถนัดทางด้านนี้มีประสบการณ์นะฮะมาถึงปุ๊บลุยได้เลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะหามนุษย์ดิจิทัลพวกนี้อยู่ตรงไหน นี่คือความท้าทายวันนี้อันหนึ่งของกลุ่ม HR ก็ผมขอขายของเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เข้ามาที่ระบบใหม่ของเราที่เราเรียกว่า jobhack นะฮะ jobhack ก็คือเราแต่เน้นไปที่เราเรียกว่า Digital White Collar Digital White Collar คือคนที่ถนัดเรื่อง Digital โดยเฉพาะเลย นะฮะ Digital Marketing E-commerce นะฮะ Developer Tech นะฮะมาที่ jobhack เลย ทีนี้ถามว่ามีอาชีพมีงานอื่นๆไหมมีแต่จังหวะนี้ก็จะเน้นไปที่มนุษย์ดิจิทัลโดยเฉพาะเลยนะครับ